สวัสดีครับผมปลื้มนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะมามีแมวด้วย <laughs> ช่วงนี้เวลาที่มีคนที่รู้จักผมจาก Maker Station หรือว่า Meplus เนี่ยก็จะมาถามผมว่าช่วงนี้ปลื้มทำอะไรอยู่นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักผมในแง่ของการเป็น Maker เป็นยูทูบเบอร์หรือบางคนอาจจะคิดว่าผมเป็นช่างอะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่และเหตุผลที่ทำไมตอนนี้ผมถึงไม่อยากเป็น Maker ครับซึ่งวิดีโอวันนี้นี่อาจจะนานหน่อยนะแต่ว่าผมหวังว่าสำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะทำอาชีพอะไรหรือว่ากำลังวางแผนชีวิตตัวเองเนี่ย framework หรือวิธีคิดของผมวันนี้อาจจะช่วยคุณได้ไม่มากก็น้อยนะครับทุกวันนี้นะครับเวลาผมจะเลือกว่าผมจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรกับชีวิตเนี่ยผมจะดูว่ามันเข้ากับภาพรวมของชีวิตผมหรือเปล่าผมเชื่อว่าชีวิตที่มีความสงบสุขนะคือชีวิตที่ balance 4อย่างได้นั่นก็คือ work joy health แล้วก็ love นะครับก่อนหน้านี้ยอมรับเลยนะครับว่าไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้มาก่อนแล้วพอเหมือนได้มีเวลาคิดกับชีวิตตัวเองจริงๆเนี่ยมันค่อยๆตกตะกอนแล้วค่อยๆจริงว่ะสิ่งที่เราทำมันยังไม่สมดุลชีวิตเรามันเลยยังไม่มีความสงบสุขสักทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับจะเอาการเป็น Maker เนี่ยมาวิเคราะห์ให้ฟังผ่าน4หัวข้อนี้นะครับอันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของ work หรือว่าการทำงานเวลาที่เราพูดคำว่างานเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าอะไรก็ตามที่เราทำแล้วได้เงินถูกไหมแต่สำหรับผมเนี่ยงานมันให้2อย่างนะครับอย่างแรกใช่มันอาจจะให้เงินแต่อย่างที่2ครับมันให้คุณค่าด้วยคือถ้าเปลี่ยนคำว่าเงินเป็นมูลค่าเนี่ยคุณจะเข้าใจภาพมากขึ้นว่ามันคือให้ทั้งมูลค่าและคุณค่านะครับ งานบางงานอาจจะให้แค่มูลค่าหรือให้แค่เงินงานบางงานอาจจะให้แค่คุณค่าเช่นงานการกุศลงานอาสาสมัครเราก็ไม่ได้เงินถูกไหมครับแต่เราได้คุณค่าในชีวิตเราได้ทำสิ่งเรารู้สึกว่ามันดีคือผมเชื่อว่าทุกๆคนต้องทำงานนะไม่ว่าคุณจะรวยล้นฟ้าแค่ไหนคุณก็ต้องทำงานไม่ว่าคุณจะเกษียณแล้วจะอายุมากแค่ไหนเราก็ต้องทำงานเพราะสำหรับผมอ่ะการอยู่เฉยๆมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีคุณค่าทีนี้ถ้าพูดถึงในแง่การทำงานเพื่อเงินก่อนนะวันนี้นะครับเราจะได้เงินมากหรือน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับมูลค่าของตัวเรานะครับมูลค่าของตัวเราเนี่ยมันจะถูกกำหนดได้3อย่างนะครับอย่างแรกก็คือมีคนที่ทำได้แบบที่เราทำได้อะมากขนาดไหนยิ่งมีคนทำได้แบบเราอยู่ไม่กี่คนเนี่ยมูลค่าตัวเราก็จะแพงข้อ2ก็คือแล้วสิ่งที่เราทำได้เนี่ยมันต้องใช้ฝีมือหรือใช้การศึกษามากขนาดไหนถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันต้องอาศัยความรู้ความสามารถมากๆเนี่ยเช่นเราเป็นหมอเฉพาะทางอะไรแบบนี้ครับนั่นแปลว่ามูลค่าเราก็จะสูงและข้อ3ครับสิ่งที่เราทำได้เนี้ยมีคนต้องการบนโลกนี้เยอะหรือเปล่าถ้าสิ่งที่เราทำได้นะมีเราคนเดียวที่ทำได้แล้วมันต้องใช้ฝีมือใช้ความรู้มากๆเลยแต่ไม่มีใครต้องการสิ่งนี้เลยครับมูลค่าเราก็จะไม่สูงอันนั้นคือเรื่องการทำงานเพื่อเงินนะครับอีกด้านหนึ่งของการทำงานเนี่ยก็คือการทำงานเพื่อสร้าง Impact หรือว่าสร้างคุณค่าให้กับโลกซึ่งอาจจะได้เงินหรือไม่ได้เงินก็ได้นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่างานทุกงานนะครับมันมีคุณค่าทั้งนั้นไม่ว่างานนั้นจะเป็นงานที่ให้ค่าแรงเยอะหรือค่าแรงน้อยเนี่ยแต่ทุกอาชีพอะถ้ามันเป็นอาชีพอยู่ได้อะนั่นแปลว่ามีคนต้องการมันไม่มากก็น้อยแต่เวลาที่ผมจะวัดว่างานนี้มันมีคุณค่าหรือเปล่าเนี่ย มันคือมันมีคุณค่าที่ตรงกับคุณค่าในชีวิตที่ผมคิดหรือเปล่า เช่น ถ้าผมเชื่อว่าการให้ความรู้คนเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มีคุณค่า ชีวิตผมเกิดมาเพื่อการให้ความรู้คน แปลว่าถ้าผมได้ทำงานที่เป็นการสอนหรือให้ความรู้เนี่ย มันก็เป็นงานที่มีคุณค่ามากเป็นพิเศษสำหรับผมอ่ะทีนี้ Maker อยู่ตรงไหนของสมการนี้นะครับ Maker เนี่ยมันเป็นอาชีพที่ อาจจะไม่ได้มีคนทำเยอะมาก คือเราเห็นภาพกว้างแล้วก็ภาพละเอียดด้วย เรารู้ทั้งเชิงลึกและเชิงกว้าง และเราสามารถแก้ปัญหาได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เรามีวิธีการคิดแบบ Creative เรามีวิธีคิดแบบ Critical Thinking โอ้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย แปลว่าสิ่งนี้ไม่ได้มีคนทำได้เยอะ ข้อ 2 คือ Maker เป็นงานที่ต้องมีความรู้พอสมควรนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำงานไม้งานอะไรก็แล้วตามงานอิเล็กทรอนิกส์ยิ่งแล้วใหญ่งาน coding ยิ่งแล้วใหญ่ คือคุณต้องมีการศึกษา คุณต้องหาความรู้ คุณต้องมีความชำนาญ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองข้อแรกกับผ่านนะครับ ข้อ 3 ครับก็คือมีคนต้องการสิ่งนี้มากหรือเปล่าสำหรับผมนะ ผมมาติดตรงนี้ จริงๆอ่ะถ้าผมไปเป็น maker หรือ ไม่ใช่ maker ก็ได้ ผมไปเป็นนักออกแบบหรือว่าวิศวกรหรือว่า project manager ในบริษัทใหญ่ๆอ่ะผมอาจจะมีรายได้เป็นแสนจากงานนี้เลยก็ได้ แต่เนื่องจากมันมีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกติดคือบางทีอะครับของบางอย่างที่เราใช้ทุกวันนี้มันก็เป็นสินค้าบริโภค อุปโภคบริโภคที่มันไม่ได้จำเป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขัดกับความรู้สึกผมที่ว่าถ้ามันมีลูกค้าอยากจะออกแบบของที่ผมคิดว่ามันรกโลกอะพูดได้ง่าย <laughs> เราก็ไม่อยากทำเพราะฉะนั้นการไปทำงานในบริษัทใหญ่ๆเนี่ยบางทีมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า เราอาจจะกำลังทำในสิ่งที่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้ตรงกับใจเรามากนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นคุณค่าที่ผมอยากจะสร้างให้โลกอ่ะมันคือการพัฒนาคน ผมอินกับการพัฒนาคนมาก ผมชอบพัฒนาตัวเอง แล้วผมคิดว่าการที่เราได้เอาประสบการณ์การพัฒนาของเราเนี่ยไปช่วยพัฒนาคนอื่น ให้เขามีความคิดและเขา คิดได้แบบ เฉียบคมขึ้นอ่ะมันเป็นความสุขของชีวิตผมมากๆเลยนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นคุณค่าที่ฉันคู่ควรนะ <laughs> เนาะผมว่าสิ่งนี้มันดีกับโลกด้วย แล้วมันก็ดีกับผมเองด้วย กับความรู้สึกผมเองด้วย เพราะฉะนั้นการเป็น maker ในแง่ของเงินตอนนี้ถ้าผมจะได้เงินจากการสอนนะครับผมต้องไปเปิดโรงเรียนสอน หรือผมต้องไป เข้าร่วมกับ สถาบันการศึกษาใหญ่ๆ ที่เขามีงบอยู่แล้วที่ผมไม่ต้องมานั่ง fight เรื่อง business นะครับหรือว่าผมต้องทำ business ให้มันโตไปเลยจนมันอยู่ได้ ซึ่งมันเป็น 2 ขาที่ผม balance ไม่ได้ตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ผมรับ job ได้นะ ผมได้เงิน ผมไปสอนพิเศษได้นะ ผมได้เงิน แต่ว่า มันยังไม่โดนอ่ะมันยังไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็น solution ที่ผมกำลังมองหา เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นนะ ผมอยากจะเล่าที่มาที่ไปอีกนิดนึงแล้วกันนะ <laughs> หวังว่าคุณจะอยากรู้นะ แต่ผมว่าถ้าคุณฟังถึงตรงนี้คุณอาจจะอยากรู้ต่อเนาะต้องเล่าให้ฟังงี้ก่อนว่า ผมเนี่ยทำงานหาเงินมาตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยแล้ว แล้วก็ โชคดีมากๆ คือผมได้อ่านหนังสือพ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้านตั้งแต่ตอนผมเรียนมหาลัยแล้วนะผมก็เห็นภาพลางๆ แล้วว่าอ๋อโลกนี้มันมีทั้ง active แล้วก็ passive income นะครับทีเนี้ยในช่วงที่ผมเรียนเนี่ยผมก็ทำงานหลายอย่างทั้งส่วนใหญ่เป็น active นะครับแล้วก็พอเริ่มหาเงินได้เนี่ยก็เริ่มแบบเออเคยเริ่มหาวิธีหาเงินแบบ passive มากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เป็นคนที่พยายามหาโอกาสในการสร้าง passive income มาตลอดนะครับ จริงๆ แล้วการเริ่มทำ YouTube อ่ะตั้งแต่ปี 10 ปีที่แล้วเลยเนี่ย ก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะเข้าใจผิดคิดว่า YouTube เนี่ยเป็น passive income ได้นะครับ วันนี้หลายๆ คนจะได้ยินคำว่า passive income อยู่ใน YouTube เยอะมากเลยนะ การเป็น influencer มันเป็น passive income ได้ ผมจะไม่เล่านี้มากแล้วกันนะมันเดี๋ยวมันจะยาวมาก แต่ว่าผมจะบอกเลยว่า passive income มันมี level ของมันอยู่ มันมี level แบบต้องคอยทำแต่ได้เงินเยอะกว่างานประจำ หรือว่าทำน้อยๆ แต่ได้เงินเรื่อยๆ หรือว่าไม่ทำเลยก็ยังได้รายได้อยู่ คือ passive อ่ะมันมีหลาย level ของความ passive YouTube อ่ะมันเป็นสิ่งที่แบบ พอทำไปแล้วถึงเข้าใจว่าเออมันไม่ได้ passive ได้มากขนาดนั้นนะครับ อย่างไรก็ดีคือผมรู้เรื่อง passive income มาเป็น 10 ปีแล้วใช่ไหมแล้วผมก็สร้างมาเรื่อยๆนะครับ จนปีประมาณสักปี 2017 2018 เนี่ยผมเริ่มมี passive income ที่มากพอนะครับ มันไม่ได้เยอะมากมายนะ มากพอในที่นี้หมายความว่า ถ้าผมไม่ทำอะไรเลย ไม่ซื้อเครื่องมืออะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็แค่กินแค่อยู่เฉยๆเนี่ย ผมว่าผมอยู่ได้เลยอะนะครับ แต่ถ้าป่วยใหญ่ๆก็ไม่รอดนะ คือมันเป็นแบบเหมือนค่า มัน cover ค่ากินค่าอยู่อะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานเพิ่มของผมอะมันคือการหาเรื่องจ่ายเงินเพิ่ม แต่ถ้าการจ่ายเงินนั้นอะมันไม่ได้สร้างกำไรหรือว่าสร้างเงินเพิ่มอะผมกำลังใช้ passive ของผมอะ ไปอย่างเปล่าประโยชน์ คือสู้อยู่เฉยๆดีกว่านึกออกปะแต่พอเรามี passive income นี่แหละ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราสามารถเปิด Maker Station ได้ถึงแม้เราจะทุนไม่เยอะ คือผมไม่ได้มีเงินก้อน แต่ผมไม่ต้องได้เงินเดือนก็ได้ แล้วเราก็มีเครื่องมือสะสมมาเยอะ เราก็เลยมาเปิด Maker Station ผมเล่าเรื่อง active passive เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันสำคัญมากเกี่ยวกับการเลือกงาน และเลือกทางเดินชีวิตของเรา ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ ในหนังสือ Designing Your Life อะครับเขามีการลองทำเขาเรียกว่า Odyssey Plan คือการทำต้นแบบชีวิตที่หลาย ๆ แบบ แล้วลองมาเลือกดู ผมอยากให้ทุกคนลองจินตนาการนะ ถ้าวันนี้ จินตนาการดีๆนะ หลับตาฟังก็ได้ ถ้าวันนี้ คุณไม่ต้องสนใจเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องชื่อเสียง หรือว่าเรื่องที่คนอื่นคิดกับคุณยังไงอีกต่อไปอ่ะ ไม่ต้องมีเรื่องเงินและเรื่องภาพลักษณ์อีกต่อไปอ่ะ คุณอยากทำอะไร ลองค่อยๆนึกดูนะครับ จะ pause วิดีโอตอนนี้แล้วนึกดูก่อนก็ได้ แล้วถ้าได้คำตอบนะ อยากให้ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ อยากรู้ว่าหลายๆคนคิดยังไง คือสำหรับผมอ่ะ ผมมีเงินพอที่จะกินอยู่เช่าบ้าน จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าเน็ต แค่นี้ครับ ผมอยู่ได้แหละ เสื้อผ้าผมก็ไม่ได้ใส่อะไรเลิศหรูใช่ไหมรถผมก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะผมไม่ต้องไปไหน ถ้าชีวิตผมไม่ต้องแคร์เรื่องเงินแล้วว่าผมอยากจะทำสิ่งที่มันมีคุณค่ากับมนุษย์คนอื่นมากกว่านี้ แต่การทำคุณค่ากับมนุษย์คนอื่นมากกว่านี้มันต้องใช้เงินมากกว่านี้ <laughs> ผมพูดได้ง่ายคือความสำเร็จในแง่ passive income ของผมอ่ะมันเพียงพอต่อการดูแลตัวเองคนเดียวอ่ะมันไม่เพียงพอต่อการดูแลคนอื่นอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องตั้งใจทำงานมากกว่านี้ แล้วก็คิดเรื่อง passive income มากกว่านี้ อย่างที่ผมบอกนะ ผมยังคิดว่าการ make เป็นสิ่งที่ดีมากๆ แต่ว่ามันอาจจะไม่ถูกเผยแพร่ในรูปแบบของบริษัทหรือ Maker Space เพราะว่ามันอาจจะเป็นโมเดลที่ต้องใช้เงินเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ ผมยังตอบไม่ได้ แต่ผมรู้ว่าถ้าผมจะตอบสิ่งนี้ได้เนี่ย ผมอาจจะต้องใช้เวลาและใช้เงินและใช้บุคลากรเยอะกว่านี้ ที่ผมไม่มี และผมยังต้องคลำทางเกินกว่าที่ผมจะสามารถร่างเป็น business model แล้วไปขอทุนได้นึกออกไหมครับ ผมต้องมั่วเองก่อนอะผมสรุปให้ฟังแบบนี้ การเป็น maker ตอนนี้สำหรับผมเนี่ยนะครับ มันยังไม่ใช่ระดับความสำคัญที่สมเหตุสมผลที่สุดในชีวิตผมอะผมว่าตอนนี้ถ้าผมจะทำอะไรอะผมจะทำเพื่อสร้าง passive income เพิ่ม ผมจะเอา passive income เนี้ยไปลงทุนกับการช่วยเหลือโลกได้มากกว่านี้ คือเวลาผมพูดเรื่องเงินเนี่ยบางทีมันบางคนจะแบบ sensitive มาก จะบอกว่าอ๋อเนี่ยจะไปสายโลภไปใช่ไหม จะไปสายแบบรวยเอาเงินแล้วใช่ไหม ยังไงนะครับ ผมก็ยังอยากทำคุณค่าให้กับโลก แต่ผมอยากสร้างคุณค่าใน way ที่มันสร้าง passive income ก่อน แล้วผมถึงจะมาลุยสิ่งนี้ เพราะว่าสิ่งนี้มันยังไม่แน่ไม่นอน นั่นคือเรื่องแรก นั่นคือเรื่อง work นะครับ เรื่องที่ 2 <laughs> ไปเร็วๆแล้วกันนะเรื่องที่เหลือ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของ joy นะครับ ความสุข การพักผ่อน การทำอะไรแล้วเรามีไม่ได้เกี่ยวกับงานอ่ะ มันฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเรานะครับ มันคือความสนุกอ่ะ ทีนี้ความสนุกของผมมัน simple มากเลยนะครับ ผมแค่ชอบดูหนัง ชอบฟังเพลง ผมชอบเล่าเรื่องอ่ะนะครับ ผมชอบดูว่าวิธีที่คนเล่าเรื่องเล่าเรื่องยังไง ผมชอบอ่านหนังสือหลังๆเนี่ย เพราะว่าผมชอบเล่าเรื่องใช่ไหม ผมก็ชอบแบบเสพสื่อต่างๆ เพื่อเรียนรู้ว่าคนที่เขาเล่าเรื่องเก่งๆเนี่ยเขาเล่ายังไง นั่นคือสาเหตุที่ผมชอบทำ YouTube ถ้าบอกว่าผมชอบตัดต่อมันก็ไม่เชิง ผมชอบเล่าเรื่องมากกว่า ผมชอบที่ได้เห็นสิ่งที่เราคิดในหัวมันออกมาเป็นรูปธรรม นั่นคือสาเหตุที่ผมชอบการเป็น maker มากๆ ผมจบดีไซน์ใช่ไหม ผมออกแบบอะไรได้ ผมก็อยากเห็นสิ่งที่ผมคิดอะมันออกมาแล้วมันใช้งานได้จริง ๆ อีกอย่างที่ผมชอบก็คือผมชอบทำงานกับคนเก่งๆนะครับ ผมชอบทำงานกับคนที่เขาหัวไวๆที่เขาหัวไวกว่าเราอะที่พอเขาพูดแล้วแบบเฮ้ยมันคิดได้ไงวะอะไรเงี้ยนะครับ ผมชอบทำงานกับคนเก่งๆ ผมชอบแบบชวชะชวชะแล้วมันแบบโหเจ๋งเหมือนแบบได้ synergize ได้แบบ รวมพลังกันแล้วสร้างอะไรแบบ Power Ranger นึกออกไหมรวมพลังแล้วแบบสร้างอะไรยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองสร้างได้นะผมชอบมากเลย ถึงแม้จะไม่ใช่งานนะ สมมุติว่าผมเล่นเกมเล่นอะไรก็แล้วแต่ ผมก็อยากเล่นเกมกับคนที่เก่งนึกออกปะและสิ่งสุดท้ายที่ผมชอบมากเลยนะแล้วก็แบบค่อยๆ กลั่นออกมาเป็นคำพูดได้วันนี้นะครับ ก็คือ ผมชอบเห็นคนที่ได้รับ ความรู้หรือความช่วยเหลือจากผมอ่ะเขาประสบความสำเร็จ ผมชอบเวลาที่คนได้ใช้สิ่งที่ผม สอนหรือผมบอกเขาเอาไปทำแล้วชีวิตเขาดีขึ้นนั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ยังแบบเหมือนลาขาดจาก YouTube ไม่ได้สักทีอ่ะเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะคนก็จะมาแบบเออขอบคุณนะไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยแค่ไหนผมอ่านหมดนะครับแล้วผมขอบคุณทุกๆคำขอบคุณของทุกคนอ่ะบางทีมันเหมือนแบบเป็นกำลังใจให้เราอ่ะรู้สึกว่าเออสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่านะอะไรเงี้ยในแง่นี้แล้วอ่ะเป็น maker อ่ะมันก็พอจะทำได้เป็นยูทูบเบอร์เฉยๆมันก็พอทำได้เพราะนั้นจริงๆแล้วอ่ะงานกับความสุขของผมมันค่อนข้างใกล้กันเนาะถ้าผมมีเวลาว่างจริงๆอ่ะผมอาจจะอยากไปแบบเล่นเกมอะไรบ้างมีบ้าง แต่ว่าก็คงไม่ได้เล่นตลอดเวลา สุดท้ายเวลาผมพักผ่อนน่ะมันคือการที่ผมไปเรียนรู้เรื่องอื่นๆ ที่ผมไม่ได้ทำอยู่ตอนนี้นะครับนั่นคือการพักผ่อนของผม อีก 2 เรื่องเดี๋ยวผมเล่ารวบเลยแล้วกันนะครับ เรื่อง health กับเรื่อง love นะครับ health ก็คือเรื่องสุขภาพ love ก็คือเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบตัวความรัก การที่ผมแบบทุ่มให้กับ Maker มากขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำวิดีโอก็ตาม หรือการทำบริษัท หรือว่าการ make ก็ตามเนี่ย มันกินเวลาเยอะมาก และการที่ผมแบบ Obsess อะการที่ผมหมกมุ่นอยู่กับมันอะมันทำให้ผมบางทีลืมดูแลสุขภาพ แล้วตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมถลุงร่างกายเยอะมาก ผมใช้ร่างกายหนักหน่วงมากนะครับ แล้วผมก็เริ่มป่วยบ่อยขึ้นเรื่อยๆ คือผมตั้งต้นมาด้วยคนขี้โรคอยู่แล้วนะ แล้วผมก็พอผมใช้ร่างกายหนักๆอ่ะ แล้วผมบ้างานมากจริงๆ ผมทำงานแบบวันละ 16 ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันเริ่มไม่ไหว ร่างกายมันเริ่มไม่ไหว ในหนังสือ Seven Habits นะครับเขาจะพูดถึงการ balance ระหว่าง P กับ PC P คือ Product นะครับ ก็คือผลผลิต ผลผลิตเนี่ยคือไข่ทองคำ PC คือ production capability หรือว่าความสามารถในการผลิตก็คือห่าน คนบางคนน่ะใส่ใจเรื่องการจะได้ไข่ทองคำอ่ะจนฆ่าห่านตายนึกออกไหมครับ ผมเป็นคนแบบนั้นน่ะ ผมมักจะลืมดูแลตัวเองดูแล สิ่งที่ทำให้ผมสามารถสร้างไข่ทองคำได้อะนะครับจนสุดท้ายแล้วอ่ะห่านป่วยก็เลยต้องมานั่งซ่อมห่านอยู่นึกออกไหมครับ ถ้าเกิดเรามีงานที่มันสร้างรายได้ แล้วก็งานที่มันแบ่งเวลาได้ดีกว่านี้สองเรื่องนี้มันก็จะดีเอง เพราะผมเห็นความสำคัญของเรื่อง health กับ love อยู่แล้ว ผมแค่เห็นความสำคัญกับงานมากกว่า เข้าใจปะว่าถ้างานมัน balance ได้ทุกอย่างจะดี ของผมเนี่ยไปตายที่การบ้างานอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคำถามว่าตอนนี้ช่วงนี้ปลื้มทำอะไรอยู่นะครับ ปีนี้นะครับตั้งใจเรียนรู้มากๆ เพื่อจะขยายฐาน passive income นะครับรีบเรียนรู้แล้วก็อ่านหนังสือให้เยอะที่สุดเท่าที่ผมทำได้นะครับ เรื่องการลงทุนแล้วก็เรื่องการทำธุรกิจ การทำ affiliate marketing การทำหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็แบ่งเวลาออกกำลังกาย แล้วก็ให้เวลากับคนที่เรารักมากขึ้น ได้เจอเพื่อนได้เจอคนอื่น ๆ บ้างนะครับ แล้วผมจะเอาประสบการณ์การเรียนรู้ของผมเนี่ยมาแชร์ให้พวกคุณฟัง หวังว่าจะพอเห็นภาพที่ผมอธิบายนะ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมนะครับ สงสัยยังไงเนี่ย หรือผมพูดไม่เคลียร์หรือวนไปวนมาตรงไหนเนี่ย คือผมไม่ได้มีสคริปต์อะไรเยอะ คือผมพูดจากสิ่งที่ผมคิด เพราะฉะนั้นถ้าสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าทักทายคุยกันเข้ามาได้นะ ผมก็ยังอยากได้คนที่มาแชร์ไอเดียกับผม หรือว่ามาถามไถ่อะเวลามีคนมาถามอย่างวันนี้ผมก็มาตอบคำถามใช่ป่ะ เวลามีคนมาถามอะมันทำให้ผมได้คิดอะไรเพิ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าคุณดูมาถึงจนตอนจบนี้นะฮะก็สุดยอดมาก <laughs> คุณคือคนหนึ่งที่สนใจชีวิตผู้ชายคนนี้อย่างมากมาย <laughs> นะครับ ก็ถ้าชอบฟังผมพล่ามอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กด follow กดติดตามอะไรก็แล้วแต่ไว้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันครั้งหน้าแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้หวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมผมถึงไม่อยากเป็น Maker ตอนนี้ ไปแล้วครับ เฮ้ย มีแมวอยู่นี่นะเมื่อไหร่